สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเนทเพชรยนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Toyota Vigo Champ นะครับ 2.5J นะครับ รถปี 2014 นะครับ ไมล์เพียงแสนต้นนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 319,000 บาทนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่นะครับ ซอยเสรีไทย 68 นะครับ แยก 1 นะครับ แล้วก็สาขาที่ 2 อยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 นะครับ ก็คือฝั่งตรงข้ามกันนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกับเจ้า Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับ เป็นรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถ Vigo Champ หัวเดียวตู้ทึบเป็น Carryboy นะ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ก็สำหรับรถคันนี้ก็คือ ตัวรถอ่ะเป็นสีขาวนะครับ รอบคันนะครับ มี Carryboy ด้านบนนะครับ ใช้งานได้นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ที่ว่าเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ สามารถใช้ขนของได้นะครับ ขนเอกสารหรือจะขนสิ่งมีค่าได้นะครับ เพราะว่าตู้เป็นตู้ทึบไม่มีกระจกบานเลื่อนนะครับ เพราะ Carryboy ส่วนใหญ่จะมีกระจกบานเลื่อนนะครับสำหรับคันนี้ไม่มีนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ก็คือด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตัวกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวกันชนด้านหน้าเป็นสีขาวนะครับ สลับสีดำนะครับ เป็นช่องตรงนี้นะ กระจังหน้า 3 ก้านนะครับ เป็นช่องระบายอากาศ 3 ก้านนะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับ มีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ฝังมาให้ด้านในนะครับ โคมไฟหน้าใหม่นะครับ ไม่มีแตกร้าวนะครับ ไฟหน้าซ้ายขวาใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวคันนี้จะมีสกู๊ปดักลมนะครับ เพราะว่าตัวคันนี้ต้องใช้แรงอัดอากาศนะครับ เข้าไปปั่นเทอร์โบเนาะ เพราะว่าเป็นเครื่อง 2.5J เทอร์โบนะครับ ก็คือสามารถเพิ่มความเร็วในรอบสูงๆได้นะครับ ในขณะขับต่างจังหวัดไกลๆนะครับ เพราะว่ารถประเภทนี้ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนะครับสำหรับขนสินค้านะครับ ตัวด้านข้างตรงนี้นะครับ ตัวแก้มข้างนะครับ เป็นสีขาวนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ทั้งคันเลย เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีตัดแต่งตัวถังสีไม่มีขนแมวนะ สีเดิมโรงงานแท้ 100% นะครับ เพราะว่าเป็นรถมือเดียวนะครับ ตรงแก้มข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นดวงสีส้มๆตรงนี้นะครับ เป็นไฟเลี้ยวแท้เดิมโรงงานนะ โลโก้ Hilux นะครับ สวยๆนะครับ ไม่มีแตกร้าวนะตัวกระจกนะครับ ตัวกระจกเป็นสีดำด้านนะครับ สีเดียวกับหูช้างตรงเสา A นี้นะครับ เป็นสีดำด้านทำให้ตัดกับตัวรถนะครับ ดีไซน์สวยนะครับ ตรงนี้มีเสาวิทยุนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเสาวิทยุสามารถยืดได้นะครับ ตัวฟิล์มคันนี้ติดมาให้แล้วนะ ด้านข้างเบอร์ประมาณ 80 นะครับ เพราะว่ามืดมากๆนะครับ รถลักษณะเนี้ยคือต้อง safety สูงนิดนึงนะครับ ก็คือกันคนขับด้วยกันของด้วยนะ โอเค ตัวมือเปิดประตูนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในนะครับ คันนี้ด้านในของเจ้า Vigo Champ คันนี้นะครับ ตรงแผงประตูตรงเนี้ยเป็นสีเทานะ เป็นสีเทาทั้งอันเลยนะครับ เป็นสีเทาแล้วก็มีช่องเก็บน้ำเก็บเศษ ค่าทางด่วนนะสมมติค่าทางด่วนเราขึ้นทางด่วนปุ๊บเราก็จะยัดไว้ข้างๆนี้นะครับ ก็จะได้เก็บทิ้งได้ง่ายนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ เป็นพวงมาลัยหนัง4ก้านนะครับ พวงมาลัยแท้เดิมโรงงานนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าซ้ายขวานะครับ ตัวคอนโซลนะครับเป็นสีดำนะครับ ตัวเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์แท้เดิมนะครับโตโยต้าเลยนะครับ ตรงนี้มีช่อง วางแก้วน้ำนะครับ ไฟเลี้ยวที่ปัดน้ำฝนใช้ได้ 100% นะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ 5 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ ด้ามเกียร์ยาวเนาะ เพราะว่าเป็นรถปี 2014 นะครับ ตัวแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับ วิทยุ ก็เป็นแบบ manual นะ มีพอร์ต USB นะครับ แล้วก็ AUX ให้นะครับ อยู่ด้านในนะครับ ตัวเบาะนะครับ เป็นสีน้ำตาลสีเดียวกับแผงประตูเลยนะครับ ตัวเบาะผ่านการใช้งานน้อยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ แต่ว่ามีช่องระบายอากาศนะครับ ก็ทำให้ไม่ร้อนนะครับ จะคล้ายๆกับเบาะผ้านั่นเองนะครับ ตัวเบาะก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ กันรอยขอบประตูตรงนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ สีเดียวกับแผงประตูกับเบาะเลยนะครับ เป็นโทนเดียวกันนะครับ ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแคลรี่บอยนะครับ เป็นรถหัวเดียวนะ มีแคลรี่บอยสูงนะครับ ไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ตัวแคลรี่บอยนี้เราแถมให้ฟรีเลยนะครับ หรือว่าลูกค้า อยากให้เราถอดออกเราก็ถอดให้ได้นะครับ เป็นสีขาวไม่มีแตกนะครับ ไม่มีรอย เป็นรถใหม่ๆนะครับ สีตัวถังเดิม สีตัวแคลรี่บอยเดิมนะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ตัวไฟเลี้ยวด้านท้ายนะ เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับ ดูนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ หลอดไฟใช้ได้ 100% นะครับ โคมใสไม่มีแตกร้าวนะครับ มีโลโก้ Hilux นะครับ โลโก้ Vigo Champ นะครับ โลโก้อยู่ครบนะครับ ตัวตู้ Carryboy อันเนี้ยเป็นยี่ห้อ Panther Fiber นะ หลายท่านอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือ เขาจะมีรับประกันให้นะครับ ตัวด้านบน Carryboy ตรงนี้ก็จะมีไฟเบรกมาให้อีกหนึ่งดวงนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่นะครับ ตัวนี้เปิดใช้งานได้นะครับ ด้านในตัว Carryboy เนี่ย จะมีเหล็กนะครับ เป็นลูกกรงกั้นไว้นะครับ แล้วก็มีกระจกตรงด้านหลังนั้นนะฮะ สามารถเปิดแล้วก็สื่อสารกับ คนขับได้นะครับ ถ้ามีคนนั่งอยู่ด้านในนะ ก็ส่วนใหญ่แล้ว คนที่นำไปใช้ก็คือนำไปขนของซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ากันแดดกันฝนนะครับ หรือว่าไปส่งเอกสารจะไปส่งพัสดุตามที่ทำงานต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็มีลูกกรงเหล็ก ไว้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ถ้าเรามีสิ่งของสำคัญอยู่ข้างในนะ ตัวในห้อง Carryboy เนี่ย เราหุ้มกำมะหยี่ไว้นะครับ เป็นกำมะหยี่ แล้วก็มีเสาเอาไว้ จับหรือว่าแขวนสิ่งของนะครับ แล้วก็มีไฟภายในตัว Carryboy มาให้นะครับ เป็นหลอดไฟธรรมดานะ ต่อมานะครับ เดี๋ยว นี่ให้ดูฝั่งนี้นะครับว่ารถเรานะครับอยู่ในสภาพเดิม 100% นะครับ สีเดิมๆไม่บุบไม่มีขนแมวนะครับโลโก้อยู่ครบไฟท้ายเดิมอยู่ครบนะครับ องค์ด้านข้างนะครับอ้อลืมรีวิวไปคันนี้นะเป็นล้อกระทะนะครับขอบ 14 มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ Bridgestone นะปี 20 เลยดอกลึกๆได้ไปใช้อีกยาวนะครับ คันนี้เสนอขายอยู่ที่ราคา 319,000 นะครับเป็นเครื่อง 2.5J นะครับดีเซลนะ ก็เดี๋ยวมาให้ดูห้องเครื่องกันนะครับ รถคันนี้นะครับผมว่ามีคนหลายท่านนะครับที่สนใจนะ แต่ไม่กล้าเข้ามาดูรถนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ อันนี้เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ 2.5J นะครับตัวห้องเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์ D4D ดีเซล D4D นะ D4D นะครับเป็นรหัสเครื่องยนต์ของเขานะ ตัวภายในห้องเครื่องเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีเครื่องยนต์อยู่ในสภาพแห้งนะครับไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับฝาไม่เคยเปิดน็อตไม่เคยขันนะครับสภาพหัวน็อตทุกตัวเราอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% นะครับ เลขตัวถังแก้มซ้ายแก้มขวาของเรามีโลโก้มอก.แล้วก็เลขเพจนะครับสามารถเช็คกับศูนย์ได้เลยนะครับว่ารถเราไม่มีเฉี่ยวชนพลิกคว่ำจมน้ำนะ ตัวแบตเตอรี่อันนี้เป็นแบตน้ำนะครับเป็นแบตน้ำนะครับ ของโฟกัสเนาะเราเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นแบตปี 2020 นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำยาหล่อเย็นเราเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะครับก่อนส่งรถเราจะมีการปรับสภาพรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความสมบูรณ์นะครับในการจัดส่งรถให้ลูกค้านะครับตัวฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงแท้นะครับเดิมโรงงานนะครับรอยตะเข็บต่างๆนะครับ ไม่ได้มีเคาะครับเป็นฝาเดิมเลยเพราะว่าไม่เคยถอดมีโลโก้โตโยต้าอยู่ใต้ฝานะครับตรงนี้นะครับ ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆใช้งานได้ 100% นะครับปั๊ม ABS ต่างๆสายพาน timing เราเช็คระยะให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าคันนี้ ไมล์อยู่เพียงแสนกลางๆนะครับ ก็ใช้ได้อีกนานนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับ เป็น Vigo Champ ปี 2014 นะครับราคาเสนอขายอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นนะครับตัวรถสีขาวคันนี้เลยเลขทะเบียน ไม่มีนะเป็นเลขป้ายเพชรยนต์นะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมฝากไว้หน่อยนะเจ้า Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับ 2.5J ราคา 319,000 บาทนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะผมเน็ตเพชรยนต์ก็ ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเพชรยนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมีรถคันไหนมารีวิวแนะนำ นะครับลูกค้าที่ คอยดูอยู่นะครับคอยติดตามกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเน็ตเพชรยนต์นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ